ตาสมากแม่แต้ว ณฐพรลุคใหม่ชวนตะลึงสะเทือนทั้งไอจีต้องบอกเลยว่านาทีนี้ไม่ว่าจะขยับตัวอะไร ก็เป็นประเด็นถูกจับตาอยู่ตลอดสำหรับนางเอกดังแห่งค่ายวิกสามพระรามสี่แต้ว ณฐพรไม่ว่าจะเรื่องงานรวมถึงเรื่องความรักกับไฮโซไนล่าสุดสาวแต้วก็ได้ปล่อยภาพสุดตาชวนแฟนๆใจสั่นรัวลุคแปลกๆที่ได้เห็นบ่อยๆกับโทนเมคอัพสไตล์สายฝอที่ทำเอาเพื่อนๆคนในบันเทิงแห่กดไลค์คอมเมนต์ออกปากชมว่าอาทิหมิวนิษฐาบอกว่าบูมขณะที่ดีเจมะตูมก็เข้ามาแซวว่าหวีร้องไห้บอกหนูไม่สู้ด้านแฟนๆก็ไม่น้อยบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยมากตาชมากทั้งเลิศทั้งปังสิบ สิบ สิบไปเลยจ้า